ลูกยา
คืนกินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้องกินข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวปั้นอ่ะ
สวยดิ สวยดิ
คนงานเจคำได้ซ้ำเนี้ยแหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเป็ดเบิดเก้าโตค่ะ คนงานกับบ่มากค่ะ
ร่วงด้วย
จิ๋ว ทั้งกินทั้งห่อเลยเนาะเฮาอุ้ยเป็ดกับเก่าโตโอ้โหพี่น้อง
เอาเลยคล้ายแล้วยังที่ห่อไม่อีกโตก็ได้
โอ้นี่แน่นี่แน่ห่อนี่น้ำแดงจึงครึ่งอยู่นี่
นำมากิน
โอ
นำมากินกิน้จนเบิดฮอดกระดูกเลย
ย โหน้ำกระปุ้นก็ได้ มาดูพี่น้อง
เอาไปได้เฮ้ยพอแล้วบ่มักแตงมันพานหลายโพดพันพานแนวนี้มันก็เสียแล้วถ้ามันแถวมาเป็นหน่วยเนาะ
ป้า ด
ก็ว่า
น้ำกระปุ้นพี่น้องผม
ยายได้โทรบอกแล้วล่ะ
โอ
เฮ็ดแล้วเลย
้ เอาเอียกก่อนกันตั้งน้อยก่อน อือ
เอาใส่ใส่เนาะ
นี่ ได้อบเป็ดลาบเป็ดพี่น้องกินข้าวเที่ยงจ้ะ เปิดเล่นไหว้ละกันนะพี่น้องเนาะ
เป็นว่าทำกินอะไรพูด
เด็ดน้องมึงเลยนี่นะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
นี่น้ำเขาให้
อืม
ขนาดเขามายังไม่ได้กำเขาเก้าเลย
ข้าวไหม้บ่ เฮ้ยให้เองกินน้ำเนี้ย
ตัวเจออยู่ตรง
ยับ
ก็ว่าที่นั่งใกล้หม้อ
ไม่ยาก
ใกล้หม้ออยู่เองแต่อยากนั่งใกล้หม้อ
เอากินไปเลย เอาเอาสิตุ๊ดตุ๊ด
เบิ่งแม่สิยับมาให้แม่เจ้ายับมา
รุ่นมาเลย
ยับมาเลย
โอ้น่ะคืออันเขาอันเอาอบเป็ดนี่เขาก็บ่ได้คือจะก่อแก้วให้ซุมเฮาเนาะ
เอาลืมเลยนะ
จะกูได้เป็นผู้มาส่งค่ายแล้วว่าบางหันแห่งบ่ได้ฮอดบัว
มามาจะไปซื้อข้าวไหม มันมืดมืด มืดอันนั้นซื่อๆเนาะมืดลมเนาะ
มืดลมเหมือนมืดฝน ไหนเหรียญอะไรน่ะ
นี่แหละมันมืดลมนะ
บางหันน่ะบางงานมาส่งยังวะ บ่มีบ่วง
มันคือเกินไวแต่ เอ้ยบ่มีบ่วงให้ลูกบ่อันนั้นน่ะ
อืม
มีฮอดบ่วงมาเว้ย
ไปเฮ้ยเอามาเองในบ่วงนะ
มันคือมีน้ำแต่
นี่ อู้บ่วงลายๆยายอ้วนเอามาคัน
เอาแล้วของกูจีโดนกูก็เอาออกกันเดียวแหละ
บ่วงให้มาใหม่เฮ้ย ของไทยข้างแน่
กระชะใจมอนี่เลยแหละ
อืม
มันไปจดเป็นบ่วงมันก็ ยำบ่ได้หรือวะ
มะเขือก็ปลูกเองกินเองนักเลงเขา
เฮ้ยมึงกินได้ได้ค่ะเอาหน่อยจมท้องแล้วจะ
มือมาแจกกระตาใส่แม่เขาพูดโอ้เขาบอกเขาพูดมาลูก
แปลกๆแล้วเราคนมันให้คือได้หลายแต่
แต่ว่ามันเขาไปเขาเป็นอย่างเขาต้องบ่มา
ก็แปลกกระเกี่ยวว่า
อืม
เราคนมันลูกว่าจัก
ถ้ากูบ่จ้างคือบ่จ้างอะไร
บอกว่าเขาว่า
มึงเห็นของเนี่ย
อืม
อืมกูไปจ้างกูช่วย
ไปค่ะ
เจ๊
ไปเกี่ยวแบบนี้
มันทำมาให้เขาให้
เอาอีกแล้ว
เอาเลย
แต่ได้ออกของมัน
เราได้คนบรรดาดูบ่จ๊ะ
มันน่ะโด่งบ่ทันมีไผเกี่ยว
มาหาบรรจารย์บอก คุณมาดับหน้าให้
บ่แม่น
มาดาอุดม
อุดมใช้ มันบ่ได้เบิ่งเขานี่หว่า
ทางนั้นก็ดำลาวเฮาเลย
โอ้ยข่าวเขากูเห็นแล้ว
มันเจ็บออกพักมาเบิ่ง
ยังซ้ำของเฮานี่แล้ว
มันอยู่แคมทางหรือเขามันหัวบ่
สถามแล้วว่ามีคนร้ายบอกว่าฉันมีแล้วลงมาเองกับแม่ แม่แม่บอกแม่ลูกกันฮะ
คนไปแบ่งคน
เป็นคนลายวะ คนมาจากทางไหนสิ อืม มืออื่นนะคะว่างอยู่ คันว่างลงมาให้แน่มันนะเข่ามันชุกไปแล้ว น่าให้แน่ บ่ต้องถามนะมาโลด บ่บ่ต้องไปฮอตที่โศกสว่างมันเกี่ยวนะหัวค่ำนี่
ได้อยู่บ่
โอ้ยได้เอาคุณผู้เดียวบ้านนะหัวค่ำนะ อ่ะคุณ นายไง
เราย่านหน้าให้แล้ว
คุณเราแบบบ่จ้างเรา
เขาย่าน
เจ้ากับมา
แล้วก็ได้อัน เบาอาร์ตเท้าดำแล้วก็อันแม่เฒ่า กับอีอ้วนอีอ้วนกับครบมือฉันนะ มาให้หัวมันทำเงินกัน
เมื่อ
ไม่ว่า
เออเมื่ออะไร
มาซอย ผมเมื่อได้คนเราจะปั่นเขา จะมีหัวเอาลูก
ลูกกลับมา
บ่มัน มันมีน้ำมันเฮาเกี่ยวกับดับมันแห้งแล้วแล้วนะให้ไงให้อันสุดท้ายนะ
มันอยู่
รู้มีหมด
งูมันอยู่กับหนูเอง
มันเกี่ยวกับดับ ใครมองมันแห้งนะเขาตัด ชามเครื่องเขาตัด
แล้วลง
เกี่ยวเบิดนะให้ง่ายนะ
ลงแต่เนาะ
นะหาให้บ่ให้
กินแล้ว
ว่านบ่เกี่ยว กูมูตู้คำละหาว่าบ่ให้เกี่ยวว่านนี่เลยบ่เกี่ยว โอ้ยจัดมาไว้จะเผาเกี่ยวแล้วจะเช้าทำมึงพ้นก็ตอนบ้านยันฮอดจุดเจ้าพะนะ หน่อยจานคนห้ามเกี่ยวของห้ามไม่ได้เหรอ
มื้อนี้คือของหมู่บ้าน
ไม่อยากเป็นใจตก
หมู่บ้านจะขึ้นมาแต่เตี้ยง
แต่ได้คน
เออเออตอนนี้เราบอกเขาเริ่มมืออื่นบ่ต้องไปดอกบรรณมุงที่สว่างมานะหัวค่ำนี่แหละ ลงกันใกล้ๆนี่ รับบ่อัดมีอะไรมาโลด
ขอบคุณ
มาสวยนะ
อืมว่าเนี่ยสั่งมา
กัน
มาถั่วพะนะ
จับนั่น
จำน้อยนะเลย
ไม่ได้จับง่ายเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาซ้ำนี่แหละคันมันบ่อิ่มกูก็จับสิเอาไหมอย่าเอาไล่
เขาตีเรา
โอ้ยน้ำกระปุ่นนะ
ของขายเขาไม่ยังแดง
อาตีลายๆบ่เฮ้ย
บ่คันกูเฮ็ดขายก็สิแม่นอยู่
บ่อย่างเราเฮ็ดเพื่อคนขาย
อืม
เมื่อกี้แต่มันจับง่ายเนาะเพราะว่าพวกขายนะเขา
เออขอพวกเรา
คันนั้นสิไปจีกมันก็บ่งามเนาะ
มันก็บ่งามเลยพวกเฮ็ดขาย
คนไทยเขาเป็นว่าเขาสีมุนมุนนั่นเดี๋ยว
คนไทย
ปูนก่อน
เรานักว่า
มันเฮ้ยมันซอยมันอยู่บ่เฮ้ยปีนะเฮ้ยเออเห็นอยู่
โอ๊ย
อ่ะบ่พักเขา
ว่าเรื่องไปช่วงหน้า ตุ้มโตก็เคยย่อขึ้นแท่งน้ำเย็นให้เขาอยู่
เฮ้ย
ฮะแต่เดี๋ยวว่าเฮากระวงกระเพาะเมื่อวาน
มันโพดเอาจากว่าบ่
เฮาก็อยากว่ามันโพด
พอแห้งได้เลยอัดเลย
เอาเลย
เขาเบิ่งอยู่เลย
เฮ้ยเปิดกล้องอยู่
ออกมันไปแล้ว
เออแม่เฮ้ยตักมันไม่อัด
เชื่อก็ว่า
ตักไปอีก
เอาขวดมาเอาขวดมาที่ให้เขาตู้ให้
อืม
เฮ้ยตัวเด็กเฮ้ย
นี่ก็
ตกกันจะว่ามาขอสิป้อนมาบอก
เฮาก็คงกระเพาะวันนะ
เดือนแล้วก็จะมามาขอสิป้อนก็จะมา
ตัก
แต่ว่าย่อขึ้นเฮือนขึ้นชานนี่พออยู่
นั่งบนป่าเธอก็เอาเข้ามาได้
เออพอตัวนี้
ตักตักพวกไปให้คุณแน่แล้วกินได้ไร
โอ้ยปวดแขน
เรามาคนเดียวแล้วนะ
เวลาจะเจ้าของกา
จับตัวตัวนั้น
เออตักให้เรากินได้ไรเรามาคนเดียวแล้วนะ
ไปไม่ทู่เด้อ
น้ำโอเคนะพอเนี่ยขอน้ำโอเป็ดเลยขอน้ำ
จับบ่
บ่ได้ยัง
แซ่บ
เอาน้ำอบเป็ดให้ลูกตัวจะกินข้าวปุ้น
โอ้ยมันจะเป็นจุลางพี่มาเด้อทองงอกเด้อ
ไม่กินเลย
รถน้อง
โอ้ยลงให้กูเน่ตัวงอก
มึงก็กินลงน้ำลังอัดอะไรเนี่ย
เอ้าอ้วน
ให้กูบ่โทร
อืมเอาไปทองนี่
ยังเลย
จุเนาะ
มาพี่ลงมา
เอาไปคุม
กินกินแล้วแล้วนอน นอนตื่นมากินอีก
เดี๋ยวลังมาถึงมันคือเป็นแนวใหม่วะ
เดี๋ยวล้างมือลมลมบ่
อืม
เป็นนอนอะไรอ่ะ
กินเองก็
เฮ็ดดูเฮ็ดเหยียบดูเหยียบ
เดี๋ยวมึงจะดูกับกูอะเหยียบมึงเหยียบวัน
เหยียบมึงเหยียบมา
เดี๋ยวนะ
แต่แล้วมึงจะลงขนาดนั้น
ลาก
บัดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นหมุนอ่ะอ่ะ
โต๊ะ
เราแบบว่า
บอกให้มันอาบตักแล้วมันบ่ตัก มันตักเอากับห้องมัน
คันมีกระปุ้นอะไรก็
เรื่องเดียวเบิ่ง
มาได้ดอกช่วงนั้น
เป็นคนมักเส้นค่ะ
ได้
ประเภทเส้นนี่มักเบิดบ่มักแต่เส้นน้อย
ป่าแล้วกันตัวทัน
ลงหมื่นกว่าบาท
น้ำนี่เที่ยงไว้
พ่อให้ผมทำนัดลงมานอนเผาหุ่นฉันเฮ็ดอันนั้นแล้ว
โอ้ย เบิดคืน
เป็นหยัง
ติดโต๊ะ
ฉันเฮ็ดอัน มองอยู่เย็นแล้วนะเฮ็ดมองนึง
ทำมานอนอยู่นี่
เฮา ทำคิดคือเฮา จะให้ใกล้โซลาร์เซลล์มันหนักใกล้สบาย
เพราะว่าอย่างคันเขาจากลอยเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเนี่ยอย่างจกจกจกลุมลุมลุมมาแห่นี่ยุง
น้ำใส่น้ำ
บ่แห่กับเบ็ดกับป้าอะไรเขาอีกนะ
รอเขาหยามเบิ่งเลยมันบ่มีน้ำได้แถวนี้นะ
เออเขาเอาพื้นแบบไปปลุกตูบนั้น
จะพูดเขาพูดว่า
อืม แต่ปลุกมาแล้วมันเดินใหญ่นะตัดออกเพิ่มเพิ่มแต่ป้ามันขึ้นเป็นห้อง
ทำข่าวเบิร์ดแล้วมาเอาเด้อ
ยังไงน้ำใช่บ่
ใกล้น้ำใช้มาเวลา
ไม่รู้
แล้วแต่หรอวะความคิดเฮา
ที่ได้เอาลง มันต้องได้ดูดน้ำออกเบิดเอาลงหมดมันมันเลิก
เอาเขาพูดก่อนเลยจับนึง
เออก็จะติดกอกขึ้นไปทาง
ขายกระปุ่นแน่
ไปกระปุ่นกับบ่
ขายข้าวโพด
อาจับจับ
เดี๋ยวก็ปล่อยไว้เลย
จับหนึ่ง
โอ้ยซองเลย
น้องกลับมา
โอ้ก็
เอารถให้ซองกับพ่อ
กินกินอยู่
ยังตีน
เออกินลายอยู่
เอาเบิร์ด
เอาเบิร์ดบอกโอเค
เอาเบิด
ย่อให้เบิดหมอ
ย่อให้เบิดหมอ
เบิ่งมามับนะ
ไม่ยอมสวยแล้ว
เอาเอาหม้อไปหม้อไปรถยันเขามากน้อยมากหลาย
เอาลายเยอะพอแล้ว ฟ้าเต็มถ้วย
เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้ส่ำนี้ก่อนละกันบ่สุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าสบายดี โอ้ลมโบลมลมลม
แล้วว่าคุณที่มาบอกจากแมลง
บรรยากาศอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย
มันบ่มา
มืดลมมืดลมมืดลม
ผัดไปแล้ว
อืม
กูก็ว่าได้จ้ะ